กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับ Aksorn on Learn กับครูนิวนะครับภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองคราวนี้ลูกเราเดินกันมาไกลมากแล้วนะคือตอนที่สี่หลักการใช้ภาษาในเรื่องที่สองคือเรื่องของคำราชาศัพท์ นะเราได้เรียนรู้มาแล้วว่าเราเนี่ยมีคำในภาษาไทยมากมายเลยถ้านักเรียนหลายคนน่าจะเคยได้อ่านนะกลอนบทนี้ลูกในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษานี่ไงของท่านปิ่นมาลากุลนะลูกนะจากกลอนบทนี้ได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งใดเลยที่เป็นของไทยแท้สิ่งแรกที่ท่านกล่าวถึงเลยคือภาษาและสิ่งที่เรากำลังจะเรียนกันต่อไปนี้ก็เป็นหนึ่งในภาษาไทยของเราลูกนั่นคือการใช้คำราชาศัพท์ในสมัยก่อนหลายคนอาจจะมีความเข้าใจลูกว่าราชาศัพท์นั้นคือคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะกับพระราชาเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเป็นความหมายที่ผิดไหมไม่ผิดนะลูกนะเพียงแต่เป็นความหมายที่ยังไม่ทันสมัยเพียงแค่นั้นเองเพราะในปัจจุบันนี้นะลูกนะคำว่าราชาศัพท์นี้หมายถึงคำศัพท์ที่ใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลต่างๆนะลูกนะซึ่งบุคคลต่างๆเราสามารถแยกได้ทั้งหมดห้าบุคคลด้วยกันบุคคลแรกลูกคือพระมหากษัตริย์ บุคคลที่สองก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ บุคคลที่สามพระสงฆ์ บุคคลที่สี่ข้าราชการและบุคคลที่ห้าสุภาพชนก็คือพวกเรานั่นเองนะลูกนะทีนี้เรามาดูพระมหากษัตริย์ลูกพระมหากษัตริย์นะลูกนะจะมีอันนี้คุณครูบอกให้เป็นหลัก สังเกตง่ายๆนะถ้าหนูเจอคำว่าพระบรมที่เขียนแบบนี้ อ่า ถ้านักเรียนเจอคำว่าพระบรม นักเรียนไม่ต้องคิดมากลูกเจอว่าพระบรมเมื่อไหร่แสดงว่าคำคำนั้นเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะลูกนะแต่อาจจะมีข้อยกเว้นบางคำนะที่อาจจะใช้กับสมเด็จพระราชินีซึ่งนักเรียนสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะลูกนะแต่ในเบื้องต้นจำง่ายๆลูกถ้าเจอพระบรมเมื่อไหร่นะลูกนะแสดงว่าเป็นคำศัพท์ของพระมหากษัตริย์นี่ไงใกล้ๆเห็นไหมถัดลงมาข้างล่างลูกพระบรมวงศานุวงศ์วงศาก็คือวงตระกูลใช่ไหมลูกก็แปลว่าคนที่เป็นญาติคนที่เป็นวงตระกูลเดียวกับพระมหากษัตริย์เห็นไหมนะครับนะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์กันไหมลูกเราสามารถแบ่งได้ ห้า หมวดด้วยกัน หมวดแรกเลยลูกคือหมวดของอากัปกิริยาต่างๆ กินใช้คำว่าอะไรลูก กินใช้คำว่าเสวย นอนล่ะนอนนอน บรรทมนะลูกนะ ฝัน สุบินนะลูกนะ ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับอีกแล้ว ถ้าเกิดคำราชาศัพท์นั้นเป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้ว หนูไม่ต้องเติมคำว่าทรงไปข้างหน้านะลูกนะ เช่น ทรงสุบินใช้ไม่ได้นะลูกนะ ใช้คำว่าสุบินอย่างเดียว เพราะทรงจะใช้นำหน้าคำกริยาสามัญเท่านั้น เช่น ทรงฝัน ทรงบวช ทรงยิ้ม โอเคไหมลูกนะ หมวดต่อมาลูก หมวดของเครื่องอุปโภคบริโภค สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะลูกนะ เช่นอะไรลูก เช่น รองเท้าใช้ว่าฉลองพระบาท แหวน พระธรรมรงค์ เก้าอี้ พระเก้าอี้ เห็นไหมลูกนะ เสื้อผ้าฉลองพระองค์ หมวดต่อไปลูก หมวดอวัยวะ อ่า ส่วนนี้ที่คุณครูใช้พูดเลย เรียกว่าอะไรลูก พระอะไรลูก พระโอษฐ์ ใช้หายใจ พระนาสิก ใช้มอง พระเนตร นี่เลย ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ ใช้พระหัตถ์ ทีนี้จากประสบการณ์การสอนหนังสือมา นักเรียนจะจำสับสนลูก ระหว่างพระกรกับพระหัตถ์ พระกรแปลว่าอะไร พระกรแปลว่าแขน พระหัตถ์แปลว่ามือ อย่าจำสับสนนะลูกนะ หลายคนจะจำสับสนว่าพระกรคือมือ พระกรคืออะไร ตอบพร้อมกัน พระกรคือ อ่า แขนนะครับ หมวดต่อไปลูกคือหมวดเครือญาตินะ หมวดเครือญาติเช่น คุณปู่ทวดใช้พระอัยกา บิดาใช้พระราชบิดานะ หรือพระชนกนะลูกนะ ลูกชายใช้พระราชโอรส ลูกสาวล่ะ พระราชธิดานะครับนะ ดังนั้นนักเรียนเนี่ยสามารถไปค้นคว้าคำศัพท์เพิ่มเติมลูกเกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ได้ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษา ดูลำดับต่อมาลูกคือพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็มีคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะกับพระสงฆ์นะลูกนะ เพราะพระสงฆ์เนี่ยเป็นบุคคลที่เรายกย่องนะลูกนะ ดังนั้นเราจึงต้องเลือกคำศัพท์ที่พิเศษขึ้นเพื่อเป็นการให้เกียรติพระสงฆ์ คำศัพท์ที่เรามักจะได้ยินเลยก็คือคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนตัวผู้พูด ตัวผู้ฟังและตัวผู้ถูกกล่าวถึงคือสรรพนามบุรุษที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ ถ้าพระสงฆ์เรียกแทนตัวเองเวลาคุยกับเรา พระสงฆ์จะเรียกแทนตัวเองว่าอาจอะไรลูก อาตมานะครับ และจะเรียกแทนบุคคลที่พูดด้วยว่าโยมนะลูกนะ ส่วนถ้าเราจะพูดถึงพระสงฆ์เราจะใช้คำว่าพระคุณเจ้าหรือใช้คำว่าท่าน เห็นไหมลูกนะ หนูสังเกตได้เลยว่าคำศัพท์พวกนี้จริงๆแล้วที่เราต้องจำเพราะว่ามันเป็นความละเอียดอ่อนด้านภาษาเราต้องการให้เกียรติบุคคลในระดับต่างๆ บุคคลในฐานะต่างๆนะลูกนะ หรือคำอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์เช่นไรลูก นิมนต์จะใช้เมื่อเราต้องเชิญท่าน หรือจะสวดมนต์คนปกติอย่างเราใช้สวดมนต์ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเป็นพระ พระจะเรียกว่าการทำวัด อ่ะ พูดถึงทำวัด จำอีกคำหนึ่ง นี้เลย จะมีคำว่าทำวัด กับจำวัด นักเรียนต้องสะกดให้ถูกนะลูกนะ เพราะถ้าทำวัดสะกดด้วยวอแหวนมหาอากาศตอเต่ารอเรือจะแปลว่าการสวดมนต์นะลูกนะ แต่ถ้าจำวัดเป็นวอแหวนมหาอากาศดอเด็กจะแปลว่านอน ต้องระมัดระวังให้ดีนะลูกนะ ทีนี้แต่มีพระสงฆ์องค์หนึ่งลูกที่จะใช้ราชาศัพท์แตกต่างจากพระสงฆ์ทั่วไป นั่นคือองค์พระสังฆราชนะลูกนะ เพราะองค์พระสังฆราชเปรียบเป็นประมุขของพระสงฆ์ท่านจะไม่ใช้ราชาศัพท์เหมือนกับพระสงฆ์ท่านอื่นๆ แต่ท่านจะใช้คำราชาศัพท์ในชั้นเดียวกับพระองค์เจ้านะลูกนะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนเดิมลูกเปิดในหนังสือนะลูกนะอ่ะต่อมามาที่คำสุภาพของสุภาพชนบ้าง ปกติเราใช้คำว่ากินใช่ไหมคำสุภาพของคำว่ากินคือคำว่ารับประทานคำว่า ออกลูกอันนี้นะใช่ไหมออกลูกอาจจะดูแบบโอ้โหตกใจนิดนึงนะเราก็เปลี่ยนเป็นคำว่าคลอดลูกนะลูกนะคำว่ารู้ใช้คำว่าทราบพ่อใช้คำว่าบิดาแม่ใช้คำว่ามารดานะลูกนะดังนั้นนะครับในการเลือกใช้คำศัพท์เราต้องระมัดระวังในการใช้เพราะบุคคลแต่ละคนก็ใช้คำศัพท์ไม่เหมือนกันทีนี้คุณครูอยากจะให้หนูลูกมาดูตัวอย่างคำศัพท์เพื่อให้เห็นนะถึงความแตกต่างของการใช้คำศัพท์นั่นคือการใช้คำราชาศัพท์ของคำว่าตาย หนูเห็นไหมลูกว่าในแต่ละคนแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะใช้คำว่าตายแตกต่างกันถ้าคนคนนั้นเป็นพระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมราชินีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระบรมวงศ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าที่ทรงพระเศวตฉัตรเจ็ดชั้นเราจะใช้คำว่าสวรรคตหรือเสด็จสวรรคต ถ้าเป็น สมเด็จเจ้าฟ้าเป็นพระองค์เจ้าเป็นสมเด็จพระสังฆราชเราจะใช้คำว่าสิ้นพระชนม์ สำหรับหม่อมเจ้าเราจะใช้คำว่าถึงชีพิตักไสหรือสิ้นชีพตักไส นะลูกนะถ้าเป็นข้าราชการชั้นสูงเป็นประธานองคมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานสภาเราจะใช้คำว่าถึงแก่อสัญกรรม ถ้าเป็นพระภิกษุเป็นพระสงฆ์ทั่วไปเราจะใช้คำว่ามรณภาพและถ้าเป็นสุภาพชนคนทั่วไปอย่างเราลูกเราจะใช้คำว่าถึงแก่กรรมเห็นไหมคุณครูอยากให้มองอย่างนี้นะลูกนะว่าการที่เราเลือกใช้คำราชาศัพท์ไม่ใช่เป็นความยุ่งยากไม่ใช่เป็นความเรื่องมากของคนไทยนะลูกนะแต่เป็นการที่เราให้เกียรติบุคคลต่างๆผ่านภาษานอกจากกิริยาที่อ่อนน้อมกิริยาที่งดงามแล้วภาษาก็เป็นตัวที่ให้เกียรติส่งถึงเกียรติของคนคนนั้นด้วยนะลูกนะ เพราะการเรียนคำราชาศัพท์ลูกเราก็จะได้รับประโยชน์อันแรกเลยสืบทอดวัฒนธรรมทางภาษาอย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้ สังคมไทยของเรานั้นเป็นสังคมของการให้เกียรติบุคคลต่างๆ ดังนั้นเราจะให้เกียรติบุคคลต่างๆ ผ่านอะไรลูก ผ่านการเลือกใช้คำ ผ่านการเลือกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคลต่างๆ ต่อมาลูกเข้าใจภาษาที่ปรากฏในสื่อต่างๆ ทุกครั้งสองทุ่มเห็นไหมข่าวตอนค่ำๆมีการพูดถึงนายกรัฐมนตรี มีการพูดถึงข่าวบุคคลต่างๆ มีการอ่านข่าวในพระราชสำนัก ถ้าเกิดนักเรียนไม่ได้เรียนรู้เรื่องของคำราชาศัพท์ นักเรียนก็อาจจะไม่เข้าใจในข่าวนั้น และอาจจะทำให้ไม่สามารถเท่าทันกับสถานการณ์ในปัจจุบันได้นะลูกนะ ต่อมาข้อที่สามลูก นักเรียนจะได้สื่อสารอย่างถูกต้อง นอกจากจะสื่อสารอย่างถูกต้องแล้วนะลูกนะ ยังเหมาะสมตามกาลเทศะด้วย เมื่อนักเรียนสามารถใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องแล้วนะลูกนะ นักเรียนก็จะมีความมั่นใจในการใช้ภาษา พูดอะไรไปก็มั่นใจ พูดอะไรไปก็น่าเชื่อถือ พูดอะไรไปก็ทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดความรู้สึกที่ดีกับเรา นักเรียนจะเห็นได้นะลูกนะว่าประโยชน์ของการศึกษาคำราชาศัพท์นั้นเนี่ยคือการที่เราเนี่ยได้ฝึกฝนตนเองได้ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง และถูกต้องไม่พอลูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะเหมาะสมกับบุคคล อย่างเช่นที่ครูกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ใช่ว่ามีแค่องค์เดียวหรือสององค์นะลูกนะ นอกจากพระมหากษัตริย์แล้วนะลูกนะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ยังมีสมเด็จพระราชินี ยังมีสมเด็จเจ้าฟ้า ยังมีพระองค์เจ้า ยังมีหม่อมเจ้าอีกหลายท่านด้วยกันนะลูกนะ หรือแม้จะเป็นแต่พระสงฆ์ก็ยังมีพระสงฆ์หลายระดับ ไม่ว่าจะเป็นสามเณร พระสงฆ์ทั่วไป พระราชาคณะชั้นเอก พระราชาคณะชั้นเทพ ชั้นธรรม หรือจะเป็นสมเด็จพระราชาคณะ หรือสูงสุดเลยคือพระสังฆราช เห็นไหมลูก ข้อมูลเยอะไหม เยอะ แต่เหมือนเดิมลูก นักเรียนสามารถไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมได้ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาเล่มฟ้าเล่มเดิมเล่มที่เราคุ้นเคย แล้วนักเรียนก็จะสามารถมีข้อมูล นักเรียนก็จะสามารถมีรายละเอียดในการใช้คำราชาศัพท์ได้เหมาะสมกับบุคคลต่างๆ นอกจากเราจะเป็นคนไทยที่ใช้ภาษาไทยได้ชัดเจนแล้ว เรายังเป็นคนไทยที่ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง ใช้ภาษาไทยได้อย่างเหมาะสม และภูมิใจที่เราได้มีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ อย่าลืมนะลูก ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา มาร่วมใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง มาร่วมใช้ภาษาไทยให้เหมาะสมกันตั้งแต่วันนี้ได้ไหมลูก ถ้าได้แล้วไปฝึกฝนแล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้คุณครูขอไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education